สวัสดีค่ะ ทุกคนตอนค่ำๆนะคะ ประมาณบ่ายเนาะบ่ายโมง บ่าย 3 โมงนะคะ ประมาณบ่าย 3 4 โมงเอามาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะ ฮานอยเมื่อวานนะคะ มาดูผลของเมื่อวาน
เห็ดเข็มทอง 15 บาทครับ เห็ดเข็มทองห่อละ
ผลของเมื่อวานนะคะฮานอยแอดให้ไป 914839 วิ่งรูด3กับ9แอดให้ฟัน3นะ เมื่อวานเขาเข้าแค่รอบ ฮานอยปกตินะคะ เข้า3ตัวตรงเลย389นะคะ เมื่อวาน389แล้วก็มี9ตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะ น่าจะทันเดี๋ยวแอดจะรีบทำให้ทันฮานอยเฉพาะกิจนะ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยวันนี้ตัวเด่นก็คือ4 2 4 7 1 6 2วิ่งรูด6กับ2ฟัน6นะคะจากบินในตารางก็จะมี 1441 1661 7227 4664 4774 2442 2112 6776นะคะ เบิ้ลก็จะมี 2211 ส่วนตัวเจาะก็จะมี 1441 1661 7227 4664นะคะ ตัวเจาะนะ น่าจะเฉพาะกิจน่าจะทันนะคะ ทุกคน ลอง จิ้ม6ไว้นะคะ เฉพาะกิจ กับพิเศษนะคะ6น่าจะมานะคะวันนี้ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำรวยทุกคนจ้า